สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางแล้วก็ มาให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้า แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันจันทร์วันที่สี่เดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหกมาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวทางฮั่งเส็งมือวันที่สี่มือนี่เนาะจ้าแอดจอยกาตองขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า เข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามพ่อจ้า ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเห็นโฆษณาก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี รับชมโฆษณาให้แอดจอยด้วยนอกจากบอกขอยังมากมายจากขอกันแค่นี้นอกจาก ก่อนสิไปรับชมฮั่งเส็งของวันจันทร์มื้อนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปของวันที่หนึ่งเดือนสิบสองวันศุกร์ที่ผ่านมากันก่อนจ้าให้เข้าตัวใดแบบใดอันนี้ก็สิได้ เข้าใจกันเนาะจ้า สำหรับรอบเช้าจะเก้าแปดวิ่งลูด ผลของรอบเช้าจะบนออกห้าแปดห้า ห้าแปดห้าโอ้โหมากันเต็มเต็ม จับสามตัวได้เลยเนาะจ้าอย่างที่แอดจอยเคยอธิบายไปสำหรับสุดสามตัวถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ห้าสามตัวเนาะจ้าก็คือเอาเด่นรอบเช้ารอบบ่าย สี่ตัวเราจะมาประกบคู่ใส่กันกับตัวเจาะตัวจับคู่รอบเช้ารอบบ่ายเนาะจ้ามักตัวใดเนาะ เด่นหาวิ่งรูดหาของเฮาอยู่รอบบ่ายมาออกรอบเช้าได้อีกเนาะจ้าลักลอยอีกเนาะจ้า แปดหารอบเช้านี่เข้ากันไปตรงตรง แปดหาจ้าสำหรับฮั่งเส็งของรอบเช้ามือมือวันที่หนึ่งจ้าเดือนสิบสองเดือนใหม่เนาะจ้าเด่นแปดวิ่งรูดแปดมาจ้าลางศูนย์สามพลาดไป สำหรับรอบบ่ายหกกับห้าวิ่งลูดจ้าสำหรับตัวเด่นวิ่งลูดผลจ้าศูนย์สามศูนย์ สอง สองตัวล่างออกห้าแปด ห้าแปดจับคู่เข้ากันไปตรงตรง ห้าแปดมาตัวเน้นเต็มเต็มเด่น หาวิ่งลูดหามากจะโอ้โหรอบเช้ารอบบ่ายฮั่งเส็งของเฮาวันที่หนึ่งนี่โอ้โหหุ้นฮั่งเส็งนี่ย่อมเลยเนาะจ้ามาตัวเดียวกันเบิดเลยเนาะจ้ารอบเช้ากับรอบบ่ายนี่คือบ่มีหยังแตกต่างกันเนาะจ้าเพียงแต่ว่าสลับบนสลับล่างเนาะจ้าห้าแปดห้าของแอดจอยก็มีเด้อจ้าเด่นหาวิ่งรูดหาจับ ห้าแปดห้าก็ได้ โต๊ดอีกเนาะจ้ารอบบ่ายห้าแปดห้าก็โอ้โห รอบเช้าเนาะจ้า รอบเช้าห้าแปดห้าศูนย์สามรอบบ่ายศูนย์สามศูนย์ห้าแปดอ่ะตามนั่นสำหรับฮั่งเส็งเนาะจ้าอ่าแต่แนวทางของเฮายังบ่หลุดเนาะจ้าสำหรับฮั่งเส็งของวันที่หนึ่งเดือนสิบสองวันศุกร์ที่ผ่านมานี่ถือว่าปัง เข้าเต็มเต็มเกิบกันเลยทีเดียวเนาะจ้ารอบเช้ารอบบ่ายเนาะจ้าก็ยินดีกับคนที่ตามยินดีกับ เอฟ ซี ที่ตามด้วยจ้าถือว่าได้เฮได้กินได้โดดกันไปเนาะจ้าวันที่หนึ่งเดือนสิบสองเดือนใหม่โอ้โหเปิดมาเดือนแรกอะกระแทกใจกันเลยทีเดียวเนาะจ้า ตามต่อรุ่นต่อกับฮั่งเส็งมื้อนี้จ้าแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่สีปังหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นไปด้วยกันจ้าถ้ามักถ้าชอบค่อยตามบ่มักบ่ชอบสามารถปล่อยผ่านได้จ้าตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันเนาะจ้า รับชมไว้เป็นแนวทางเนาะจ้านี่คือ บ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบถ้าสนใจก็ค่อยตามเนาะจ้าสำหรับฮั่งเส็งรอบเช้ามื้อนี้หนึ่งศูนย์วิ่งลูดจ้า จับคู่เด่นหนึ่งวิ่งลูดหนึ่งมี หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งหก หนึ่งสี่ เด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์จับคู่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์หก อ่ะศูนย์ศูนย์จ้าสำหรับเด่นรอบบ่ายอยู่ที่หกห้าวิ่งรูดจ้า นี่คือเด่นรอบบ่ายจ้า จับคู่หกมีหกศูนย์ หกสาม ตามด้วยหกแปด หกหนึ่ง หกสี่ เด่นหาวิ่งรูดหารอบบ่ายจับคู่หาศูนย์ หาสาม ห้าหก ห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าห้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้ามักตัวใดชอบตัวใดนำไปเป็นแนวทางใดเด้อจ้าบางเถื่อบางครั้งอาจสิบ่ได้มาตัวที่แอดจอยเน้นให้เนาะจ้า รอบบ่ายแอดจอยขอเน้นอยู่ที่ห้าสามกับ ห้าแปดนี่งวดก่อนมาเสาร์บ่ายเลยเนาะจ้า ห้าห้า หกสี่ หกศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์หก หนึ่งห้า หนึ่งหกจ้า สำหรับแนวทางฮั่งเส็งของวันที่สี่วันจันทร์มื้อนี้ตามนี้เลยจ้า ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านว่าจะเข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้า ขอให้มาตัวเน้นขอให้มาตัวจอละกันเนาะจ้ามื้อนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า